สนับสนุนข่าวโดย กล้วยแขกแม่มดแห่งตลาดสดเมืองชุมแพ
อยู่หมู่บ้านข้างกัน
ตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้า
ป้ารู้สึกกังวลบ้างไหมฮะที่มาฉีดวัคซีนในครั้งนี้
ไม่ค่ะ ป้าอยากฉีดอยู่แล้ว
อยากฉีดใช่ป่ะครับ เข็มนี้เป็นเป็นเข็มที่เท่าไหร่ครับป้าครับ
เข็มแรกค่ะ
เนาะตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าปีรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาฉีด กลัวไหมแบบ
แต่กลัวก็กลัว
กังวลไหม
ก็กังวลอยู่
อืม
ปัจจุบันอายุหกสิบสอง
หกสิบสองปีละอ่าครับก็รู้สึกเป็นไงบ้างครับมาฉีดวัคซีนวันนี้
ก็รู้สึกเฉยๆค่ะ ไม่มีมีอะไรหรอก
นะไม่มีความกังวลอะไรเลย
ไม่มี
เหรอนี่ฉีดเป็นเข็มแรกใช่ป่ะครับเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก
อ่าอยากจะเชิญชวนเพื่อนมาฉีดยังไงบ้างอ่า
ว่า อ่า ก็ว่ามาฉีดวัคซีนกันไหมก็มาตามเขา
อืมก็ไม่ได้กลัวกันเลยเนาะ
นะไม่กลัว กลัวทำไมเนาะ
โอ้โอเคครับ
ก็เลยทำให้กลุ่มพวกเราที่อยู่ระหว่างตัดสินใจอ่ะท่านรบกวนอย่าเพิ่งยื่นบัตรโดยเด็ดขาดแทรกคิวกัน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้มีบัตรนัดไปหานะ เราจะไม่ฉีดให้ให้ท่านกลับไปบ้านก่อนแล้วสัปดาห์ถัดไปค่อยมานะคะเนี่ยปวดตัวมันอาจจะทำให้เกิดภาวะรักไก่มาฉีดเข็มที่สองซึ่งทำโดยเด็ดขาดฉีดวัคซีนเสร็จไปวัดความดัน
แป๊บนึงนะครับ หลังจากฉีดแล้วเป็นไงบ้างครับ
สามบาท หลังจากฉีดแล้วก็ก็ปกตินะครับก็ก็ก็ไม่มีอาการอะไรที่ปวดเจ็บหรืออะไร เพราะว่าผู้ฉีดเข็มฉีดยาเขามือเบามากนะฮะแบบสบายไป
แล้วนี้ผู้กับฉีดอะไรครับ ฉีดยี่ห้ออะไรครับ
แล้วผมผมฉีดเป็นแอสตราเซเนกานะฮะเนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวคือเบาหวานครับ ก็ต้องต้องฉีดตัวนี้ซึ่งซึ่งจะเป็นตัวยาที่ side effect น้อยที่สุดนะฮะเท่าที่ศึกษาข้อมูลมานะแค่เฉพาะเข็มแรกอย่างเดียวเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะขึ้นมาประมาณสัก
เข็มละ
95ถึง97เปอร์เซ็นต์
สุดท้ายอยากจะฝากไปถึงประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนยังไงบ้างครับท่านผู้กำกับครับ
ก็ก็ผมมองว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วนะฮะทุกวันนี้ฮะเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เท่ากับว่าหนึ่งป้องกันตนเอง ในขณะเดียวกันก็ป้องกันบุคคลอื่นด้วยครับ ในเมื่อตัวเราฉีดแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นนะฮะตัวเราก็จะไม่เจ็บป่วยเป็นผู้ป่วยติดไวรัสโคโรนานะฮะแล้วก็จะไม่ได้เป็นการที่ว่าเป็นพาหะนำโรคติดต่อดังกล่าวไปไปติดต่อหรือว่าไปแพร่ยังกระจายยังบุคคลอื่นนะฮะ
ค่ะก็คือเอ่อ ที่มาก็คือนายแพทย์สุขุมนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัฒนานครเนี่ยท่านเห็นความสำคัญเนื่องจากว่าเขตอำเภอวัฒนาของเราเป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็เลยให้บริการเพิ่มตามบริเวณสถานีอนามัยนะคะ จะมีทั้งหมด 7 แห่งนะคะ ซึ่งหนองน้ำใสเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน 7 นั้นนะคะ แล้วก็กลุ่มที่มาฉีดวัคซีนในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะคือกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคนะคะ แล้วก็มีผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ครับ
นะคะ วันนี้จะเป็นวัคซีนของแอสตราเซเนกานะคะ
ครับ
ประชาชนเนี่ยจะเริ่มมาก่อนเดิมเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะกลัวนะคะ แต่เมื่อฉีดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาเห็นแล้วว่ามีความมั่นใจในตัววัคซีน ก็จะตอนนี้จะเริ่มเดินทางเข้ามารับบริการกันมากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่คิวจะเต็มค่อนข้างเร็วค่ะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับในส่วนของไอ้ที่นี่มีอ่าโควต้าทั้งหมดกี่โดสครับ
หนึ่งร้อยสิบโดสค่ะ เราให้บริการทั้งหมด 110 ท่านเราก็จะมีการประเมิน
ต่อ ไม่ถึงต่อหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนหนึ่งสัปดาห์
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากเชิญชวนประชาชนมาฉีดวัคซีนยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือตอนนี้นะคะวัคซีนของเราอ่ะมีเพียงพอสำหรับเรื่องของประชาชนที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของอำเภอวัฒนานคร ก็อยากให้ผู้ป่วยตอนนี้นะคะ ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคแล้วก็ผู้สูงอายุที่ยังอยู่ในที่บ้านนะคะ ออกมารับบริการการฉีดวัคซีน เอาน้ำเอาสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยมายื่นตามสถานีอนามัยต่างๆ เพื่อที่จะได้เข้าไปจองวัคซีน แล้วก็สามารถมาฉีดได้ในทุกวันจันทร์และวันศุกร์ของอำเภอวัฒนานครค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย กล้วยแขกแม่มดแห่งตลาดสดเมืองชุมแพ ของแท้ต้องมีรูปแม่มดขี่บานาน่าโบ๊ทนะจ๊ะ